อย่าตู้จอามาอยู่นะครับมีแผนพวงเบอรตอน12วันนะยังไม่หมดโปรแกรมนะผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ที่นี่สถานีบ้านโป่ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบอีกของสัมภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถชานชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมังระวังอารจราจรก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโป่งค่ะชานคลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเดินขบวนที่หนึ่งา สถานียาลาคุณเทศปฏิวัติปลายทางสถานียาลาค่ะขอความปรานาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของกระบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราสถานีราชบุรี สถานีปากข้อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ